ครับผม มื้อนี้กะมายามเบ็ดดึกแหน่จักหน่อยพี่น้อง ยามเบ็ดแล้วกะไปยามมองกันต่อครับ มื้อนี้ผมกะยามไปได้เข่งหนึ่งแล้วครับ กะพอได้แหน่อยู่พี่น้อง ว่าปลาก็มีตัวน้อยตัวใหญ่เนาะครับ พอผมยามไปได้เข่งหนึ่งแล้วครับ ตอนนี้เบ็ดมันของขาดไปแล้วครับ ตอนนี้ผมจะมาเอาช่วงที่ผมผูกไว้ฮิมฝั่งนะครับ ผูกไว้ฮิมฝั่งก็ต้องมาเอาถึงๆ ดึงลงไปครับ ลากสาวลงไป มันถึงจะเอาขึ้นได้ครับ เพราะว่าไอ้ทั้งลุ่มที่ว่าผมดึงขึ้นมา มันขาดไปแล้วครับ เราต้องเอาถึงๆ ลงไป ตัวที่ว่าเราผูกไว้ตะฝั่งครับ มาพี่น้อง ไปลุ้น ไปติดตามกันครับ ไปลุ้นนำกัน ยามไปแล้วก็พยายามมองต่อครับ ตอนนี้เบ็ดก็ขาดพี่น้อง นี่ครับ สาวอยู่ กดพี่น้อง กดหน่อย ปลาเนื้ออ่อนครับ คือของดีแต่เนาะพี่น้อง สาวใส่ขิงเลย เอาต้องใส่ความเร็วพี่น้อง มันสั่นบ่ได้ เข้าถ้ำของดึงบ่ขึ้นครับ กดครับ ปลาขะแยงพี่น้อง โอ้ย แล้ว หลุดแล้ว โอ้ โอ้ย ปลาเสือหน่อยนะวะ ของปลาเสือหน่อยอยู่วะ โอ้ โอ้ ตกยากขนาดเลย ประหลาด นะ เรียบร้อย โอ้โห เขาเรือเลย ครับผม ตอนนี้ก็เอาเบ็ดขึ้นเรือเลยพี่น้อง เบ็ดมันของมันขาดครับ ก็สาวลงมามันก็ได้หลายตัวครับ มันตัวใหญ่ ปลารวมเลย ส่ำหัวปีปลาเลยพี่น้อง ครับ แล้วก็ไปลุ้นมองกันต่อครับ มองก็ใส่ไว้หลายตอนนะครับ วันนี้เบ็ดปะทะมองเลยครับ เราก็ไปลุ้นนำกัน ไปลุ้นนำกัน ไปตัดสินนำกันครับ ว่ามื้อนี้ตัวใดจะได้กว่ากัน ตัวใดจะหมานกว่ากัน ไปลุ้นนำกันครับ ไปพี่น้อง จะแจ้งจะสวยครับ ต้องเดินทางกลับอีกครับ เพราะว่านี่ผมขี่เรือขึ้นมาใส่ถึงนี่ครับ ขี่เรือขึ้นมาไกลเติบอยู่ ยามเบ็ดแล้วก็ต้องกลับไปยามมองถึงลุ่มแถวท่าเรือแถวบ้านนี่ครับ ไปพี่น้อง เดี๋ยวจั่งพ้อกันใหม่ครับ ไปยามมองมันครับ ครับผม ตอนนี้ผมกะมายามมองดิ่งนะพี่น้อง ยามเบ็ดมื้อเช้ากะได้แน่อยู่ครับ ปลาบริดปิดปี ซัมมะปีพี่น้อง คำว่าซัมมะปีคือรวมทุกชนิดนะครับ บริดปิดปีก็คือปลาตัวน้อยตัวเล็กนะครับ แต่กะอีสานวันละคำเนาะพี่น้อง วันละคำสองคำนี่แหละครับ ตอนนี้เรากะไปลุ้นมองดิ่งนำกันครับ ไปพี่น้อง วันนี้ปะทะกันถึงเบ็ดถึงมองเลยครับ เมื่อวานก็ใส่มองดิ่งก่อน ก็จั่งไปใส่เบ็ดครับ เบ็ดใส่ได้ตอนค่ำ ว่าเขาเจ้าไหลมอง ไปพี่น้อง ลุ้นนำกันครับ โอ้ เบ็ด พี่น้อง เบ็ดขาดกองเต็มเรืออยู่นี่ครับ มันบ่อนโซ่เลยจอน บ่อนโซ่มาไหลมันเนี่ย แล้วเขาว่าจะมาไหลอยู่ ปลาขึ้นบ่จักมื้อนี้ ถึงจ้ะพี่น้อง ถึงครับ นี่พี่น้อง ยังดิ้นๆ สดๆ อยู่เลยครับ เบิ่งกันชัดๆ เลยพี่น้อง นี่ครับ ยังสดๆ ยังอ้าปากมับๆ อยู่นี่ครับ เอาเบิ่งครับ มื้อนี้เบ็ดกับมองตัวใดจะหมานกว่ากันพี่น้อง เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเจาะเลยพี่น้อง ปลดหญ้าครับ มองมันเก่าอะไรพี่น้อง เจาะเอาเลย ว่าต้องฝ่ามันซ้ายเบ็ดอีกนะครับ กลางเบ็ดเลยยามใส่กุ้งต่ออีกเลยพี่น้อง แทบไม่มีเวลาพักเลยครับพี่น้อง ครับ คือปลามองดิ่งเลยพี่น้อง ลุ้นกันต่อครับ นี่อีกบ่ เบิดไปแล้วพี่น้องตอนหนึ่ง ก็ห้องต่อกัน มันบ่มีซ้ำมันบ่ได้ถึงซ้ำครับ ตัวนี้มันซ้ำเดียว มันบ่พอ เลยต่อกันลงมาเลยครับตะวันดึงหนัก หนักแต่นายเลยพี่น้อง เดี๋ยวจังไปลุ้นกันต่อครับพี่น้อง เดี๋ยวแค่นี้ก็ ตอนนี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นนำกันใหม่ครับ ตอนนี้ผมกะยามแล้ววัดสุยางแล้วครับทั้งเบ็ดทั้งมองเบ็ดกะขาดพี่น้องขาดเข่งหนึ่งครับ ยามกะปลากะได้อยู่ครับ มองกะมองดิ่งกะยามแล้วเมื่อกี้นี่ครับ นี่ครับผลงานปลามองดิ่งพี่น้อง ดิ่งกะดิ่งหลายตอนนะครับ ดิ่งสี่ห้าตอนครับ นี่คือมอง 8-9 เซนครับ ดิ่ง ก็มีปลาดุกมูลตัวเหลืองครับ ปลาดุกมูล แต่ว่าชื่อมันซื่อดอกครับ แต่ว่ามันก็อยู่โขงนะครับ ถืกอยู่โขง แต่ว่าชื่อเขาเอิ้นเป็นปลาดุกมูล ก็มีปลาผอ ปลาเก็ดก็เป็นเขาเอิ้น บ้านผมก็เอิ้นปลาบักบานครับ นี่ครับ นี่พี่น้อง ปลาเก็ด ปลาเวียนไฟก็มีพี่น้อง นะครับ ปลาเวียนไฟครับ ติดมองดิ่งครับ นี่ก็เป็นปลาบักบานครับ นี่ก็ปลาดุกมูลพี่น้อง นะครับ หน้าตาเป็นแนวนี้นะครับ ปลาผอ นี่แหละครับ ผลงานของมองดิ่งครับ มอง 9 เซนมองดิ่ง พี่น้อง ผลงานเบ็ดครับ ก็มีปลาเสือแหน่ ปลาผอพี่น้อง ว่ามันฉลามขาวเลยครับ ปลาปากก็มีพี่น้อง ปลาปากครับ ปลาปากเป็นปลาเนื้ออ่อนก็มีครับ ปลาแดงครับ แต่ว่าเจียกดำครับ ปลาหลาดก็มีนะครับ มีซัมมาบีปลา มีซุแนวครับ ก็มีปลามะลิดปิดปี ซัมมาปีปลา ซัมมาปีคือทุกชนิดเด้อพี่น้อง นะครับ ปลาลิดปิดปีกับตัวน้อยตัวเล็กนะครับ ปลาเนื้ออ่อนปลานี่ครับ ปลานาง นางขาวครับ ปลาขาวมีพี่น้องนะครับ มันโตบ่ใหญ่ครับ นะครับ ก็นี่แหละประมาณนี้พี่น้อง ก็เบ็ดหมานกว่าครับมื้อนี้ครับ นี่ก็มองครับ มองดิ่ง ก็มื้อนี้ สำหรับมื้อนี้ก็นี่แหละครับ ส่ำนี่แหละพี่น้อง ก็ถือว่าโอเค ก็ถือว่าหมานอยู่ครับมื้อนี้ครับ ใส่สองอย่างเลยครับ เบ็ดปะทะกัน เบ็ดปะทะกันกับมองครับ นี่ครับ เบ็ดหมานกว่าครับ มองบ่ค่อยหมานครับมื้อนี้ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะพี่น้อง ไว้เจอกันใหม่ครับ คลิปหน้าครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อ ให้เป็นกำลังใจ บ่ได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆต่ออีกครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะพี่น้อง ไว้พ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ